โปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะนี่เดือนสุดท้ายแล้วเนาะเดือนธันวาโปรเดือนนี้นะคะพิเศษสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาสับล้อสีที่ร้านนะคะโปรเดือนนี้ Lead แล้วก็ Giorno นะคะสับอยู่ที่ 1,490 มีจับท้ายด้วยจับท้ายเพิ่ม 450 นะ PCX เนาะ PCX คลิกประมาณนี้ก็สับอยู่ที่ 1,790 บาทนะคะพวกขอบ 14 เนาะ Forza 350 นะคะแล้วมีสับ 2,290 ค่ะโปร X Max นะคะสับอยู่ที่ 2,400 นะคะเรามีล้อมาสับเพิ่มนะคะเป็นรุ่น Wave นะคะเป็นตัวปี 25 ตัวที่ไม่มีสายไมค์ก็คือสับได้ทั้งหมดโปรสับล้อ Wave เดือนนี้นะคะอยู่ที่ 1,990 ค่ะมีสับแล้วนะคะล้อ CNC เราก็มีนะคะล้อ CNC ก็มีพวก Forza X Max Giorno Lead ก็เร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวล้อสับเราจะมี Zontes เข้ามานะคะพวก Zontes DZ2 DZ3 เดี๋ยวมีสับแน่นอนถ้าใครสนใจโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะก็ดูที่หน้าเพจเราได้เลยนะคะหรือว่าทัก inbox ก่อนก็ได้นะคะหรือ walk in เข้ามาเลยก็ได้นะคะ